ส่วนที่ 1 ความเป็นมาขององค์กร Microsoft เป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่เป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์และบริษัทด้านเทคโนโลยีด้านอื่น ๆ ที่สำคัญของโลก ถูกก่อตั้งขึ้นในวันที่ 4 เมษายน ค.ศ. 1975 โดยมีผู้ร่วมก่อตั้งที่สำคัญคือ บิล เกตส์ และพอล อัลเลน ส่วนที่ 2 สินค้าหรือบริการขององค์กร Microsoft ได้แบ่งผลิตภัณฑ์เป็น 3 หมวดคือ 2.1 หมวดผลิตภัณฑ์แพลตฟอร์ม ประกอบด้วย Windows Server MSN และกลุ่มโปรแกรมเบ็ดเตล็ดต่างๆ 2.2 หมวดผลิตภัณฑ์ธุรกิจ ประกอบด้วย โซลูชันสำหรับธุรกิจ Microsoft Office เป็นระบบปฏิบัติการในชุดของโปรแกรมสำนักงาน 2.3 หมวดผลิตภัณฑ์บันเทิง Windows Mobile เป็นระบบปฏิบัติการขนาดเล็กกระทัดรัด จะมีชุดแอปพลิเคชันพื้นฐานที่เอาไว้ใช้สำหรับพวกอุปกรณ์เคลื่อนที่ทั้งหลายบนระบบ Microsoft ส่วนที่ 3 ความสำคัญที่โดดเด่นขององค์กร Microsoft เป็นองค์กรที่ขึ้นชื่อว่าสร้างความสุขให้พนักงานในที่ทำงาน ได้เป็นอันดับต้นๆของโลก โดยอ้างอิงสถิติจากเว็บไซต์ Comparable ที่มีการจัดอันดับว่า Microsoft เป็นบริษัทที่พนักงานที่มีความสุขมากที่สุดในโลก ทั้งในปี 2020 อันดับ 3 2021 อันดับ 5 และในปี 2022 อันดับ 4 ส่วนที่ 4 การจัดสวัสดิการที่โดดเด่นขององค์กร 1. เงินสนับสนุนการเติบโตและการเรียนรู้ของพนักงาน 1,200 ดอลลาร์ต่อปี ซึ่งเงินจำนวนนี้พนักงานสามารถนำไปเรียนรู้สิ่งที่ตัวเองต้องการ เช่น upskill ด้าน coding เรียนศิลปะป้องกันตัว หรือจะนำไปท่องเที่ยวเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ รวมถึงถ้าใครมีหนี้ก็สามารถนำเงินจำนวนนี้ไปใช้หนี้ได้เช่นกัน 2. ให้ส่วนลดพนักงาน คือมีการมอบส่วนลดให้กับพนักงานถ้าหากพวกเขาต้องการซื้อผลิตภัณฑ์ หรือบริการของบริษัทในทุกรายการ 3. ด้านสุขภาพ คือมอบสวัสดิการทำฟันไม่จำกัด หากป่วยสามารถเรียกหมอหรือรถพยาบาลได้ตลอด 24 ชั่วโมง วงเล็บบริษัทจ่าย ไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่มือใหม่ที่เพิ่งคลอดลูก ก็สามารถลาไปเลี้ยงดูบุตรได้ โดยยังได้รับเงินเดือนตามปกติทั้งหมด 20 สัปดาห์ ให้เงินสนับสนุนให้แก่พนักงานเข้าฟิตเนส 800 ดอลลาร์ต่อปี 4. มีห้องสมุดให้บริการฟรี คือที่ออฟฟิศของ Microsoft มีห้องสมุดให้บริการแก่พนักงานทุกคนได้อ่านแบบฟรีๆ ใครที่เป็นหนอนหนังสือ ชอบหาความรู้หรืออยากอ่านหนังสือ เป็นการผ่อนคลายจากการทำงาน สามารถเข้าไปอ่านได้ทุกเมื่อ 5. Community คือ Microsoft ส่งเสริมให้พนักงานสร้าง Community ของตัวเองผ่านกลุ่ม Employer Resource Group หรือกลุ่มโซเชียลและเครือข่ายของบริษัท โดย Microsoft เปิดโอกาสให้พนักงานสามารถเชื่อมต่อกับพนักงานคนอื่น ๆ ได้ทั่วโลก แม้จะอยู่ต่างสาขากัน เพื่อเป็นการผลักดันให้พนักงานมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน หรือมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อสร้างความยั่งยืนด้านความสัมพันธ์ของบริษัทในระยะ ส่วนที่ 5 ถอดบทเรียนนำมาปรับใช้ในสำนักงานภาครัฐ 1. เสนอให้ภาครัฐให้ส่วนลดพนักงานในหน่วยงาน คือการทำธุรกรรมต่างๆในหน่วยงานของภาครัฐ จำเป็นต้องมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมหลังทำ เช่น การทำบัตรประชาชน การต่อใบขับขี่ ควรมีการมอบส่วนลดให้กับพนักงานหากพวกเขาต้องการจะใช้บริการในธุรกรรมดังกล่าว 2. เสนอให้ภาครัฐมีห้องสมุดให้บริการฟรี คือห้องสมุดที่ให้บริการแก่พนักงานในหน่วยงานทุกคนได้อ่านแบบฟรีๆ สำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อเสริมศักยภาพตนเอง ซึ่งสามารถเข้าไปใช้งานได้ทุกเวลา 3. เสนอให้ภาครัฐส่งเสริมให้พนักงานสร้าง community ของตนเอง ผ่านกลุ่มโซเชียลและเครือข่ายของหน่วยงาน โดยเปิดโอกาสให้พนักงานในหน่วยงานสามารถเชื่อมต่อกับพนักงานคนอื่นๆ ได้ทั่วภูมิภาค ทุกจังหวัด เพื่อเป็นการผลักดันให้พนักงานมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน หรือมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมด้วยกันได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น เพื่อสร้างความยั่งยืนด้านความสัมพันธ์ของหน่วยงานต่างๆ ในระยะยาว